ล่าที่มาที่ไปหน่อยเพลงคุณยังไงนะ
ไม่เพลงนี้ของผมคือมันมันมันเป็นเพลงที่ แต่งขึ้นมาแล้วก็เล่าจากชีวิตจริง ครั้งหนึ่งเมื่อครั้งหนึ่ง พี่ร้องไห้หรือหัวเราะ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเออทำไมไม่เอาเพลงนี้จบ ต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อแต่เพลงคุณเพราะมากเพลงนี้ผมฟังตลอดเลย
ครับ คือก็เป็นเป็นเพลงที่ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเคยเคยเคยมีเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิตก็ก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับเนื้อเพลงเลย ก็เคยเกิดคำถามจากจากหัวใจตัวเองว่า ฟ้าไม่ให้เราคู่กันแล้ว แล้วคุณจะไม่ให้มาให้เรารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ทำไม ใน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 ช่วงเวลาช่วงหนึ่ง ครับมันก็เลยเกิดเป็นเพลงคู่ขนาน
อ่ะโอเคแล้วไม่ต้องฟังนะครับเขาเล่าแล้วเราข้ามเพลงอื่นไปเลย
พี่
อ่ะคู่ขนานครับผมคู่ขนานมา
ฟังเถอะพี่ โอ้ ขอบคุณครับ คือจังโชคชะตากำลังเล่นโก เหตุที่เฮาสองคนคือทางขนาน หากกันซ้ำได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเอาสารคือจังทางขนานน้อยใจดีนอ แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้าแกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ให้เฮาฮักกันแต่บ่ได้ไกล น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาเพราะแม่นคู่กันได้หูจักได้ฮักแค่นั้นก็ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้พังเพียยังให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเอาสองแน่เป็นยา เอาคุณพี่สิงโตและพี่ทุกคนนะฮะ คนนี้เขาเคยร้องเพลงผมลง ติ๊กต็อก ด้วย
ใช่ครับยินดีหลายๆครับวันนี้ได้มาลองในคอนเสิร์ตพร้อมนะครับ ดีใจหลายๆครับผม
แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้าแกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ให้เฮาฮักกันแต่บ่ได้ไกล
เข้าใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมาบ่แม่นคู่
เสียงปรบมือเสียงปรบมือมา
กันได้หูจักได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเขาสอง ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอได้ความหม่นมองได้เห็นแก่หักเขาสอง
ในโชคชะตาที่เขาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจักได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเขาสอง
ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอได้ความหม่นมองได้เห็นแก่หักเขาสองแน่เป็นอย่าง
แน่เป็นยา ง เปิดทางให้หักเขาสมหวังบ่อยากเป็นคือจัง กับทางขนาด ขอบคุณพี่ทุกคนนะฮะขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณนักดนตรีน้ำแล้วกันครับผม
โอ
ข้อบคุณครับ
ย ดีใจดีใจครับดีใจมากๆเลย